ก็สวยแล้วเนาะ
แม่เขาเลือกจังไหนแม่
บ่รู้ล่ะ
ก็สวยงามแม่เนาะ โอ้ยลงเฟซด้วย
งามอยู่ดีล่ะจะเอารุ่น
เออเดาเขียง
โอ้ยลูกชายแม่ลองให้เด้อ
เนี่ย
ไม่จะเอาอันใหญ่ดิเก่งเอาเอารุ่นนี้หรืออันนี้เก่ง
เอาใหญ่แม่จะลดให้
มันเป็นจะเป็นกระด้างกระดาวจังสินี่
เอามันเป็นตาไม้แก่นมันตัวแม่
มองนี่สิรูปไฟเดี๋ยวนี้
หรอไม่ใช่มันแข็งที่สุดเหรอแก่นมันอะ
มองนี่ อืม
แก่นแข็งที่สุดนะคะ
มันแก่น
มันก็เป็นจังซี่นี่
เข้าใจบอก
กระตาตาอะไรนะตรงกลางมันไงต้นมัน
อืมใจกลางมันแหม
อันนั้นก็จะเดี๋ยวค่อยลดให้
ก็เอาอันเนียนๆก็ได้ ถ้าไม่ชอบอ่ะ
นี่ตัวมันแก่นมันนี่นี่อันนี้
อันเนียนๆก็ได้คุณแม่
มันมีแต่จะเป็นจังซี่เนาะมันละบ่เกลี้ยงเนาะ
เอามาบอกเกี้ยงไม่เอาเขาเขากำลังใช่ไหม
โอ้ยนี่ไงมันเกลี้ยงอ่ะ
เออเอาอันเกลี้ยงก็ได
ละเกี้ยงเอออ้ยาก
บ่ต้องเรียกยากแปดสิบเก้าบาท ไปอยากจะมีเก้าบาทค่ะไปอยากสิแปดสิบก็บ่แปดสิบสิเก้าสิบ
เดี๋ยวให้เขาลดให้
อันสิเก้าสิบก็บ่เก้าสิบ
เออ
จ้า แม่จะเอาแปดสิบอ่ะ
ยังมาสิ ฮะ
เอาแปดสิบ
เอาแปดสิบไปนะ
พอคนสวยกะเดีย
คันฉันบ่ว่าก็สิบ่ลดให้
แม่จะลดที่แล้วเนาะ
สิมามีเก้ามีเอ็ดมี
แม่ก็แม่ก็กลัวยางเขากล้องตื้นกล้อง
บ่เข่าดอกเจ้าผู้ให้เขาบ่เข่าดอก
แม่กำลังสิว่าวางสั่นล่ะ ว่าแม่ใกล้ออกทีวีพนติเนี่ย
ออกไปเบิดแล้วค่ะ
ก็ถือ
ออกเขาช่องคลอดพุนา
เอาเขาจะได้มาซื้อเขียงเนาะ
ออก ออกเขาช่องคลอดพุนา
พอนะคะคนสวย
สวยที่สุดในโลกค่ะ
เออ
มันใหญ่ที่แหละเก่งซื้อหรอก อันเล็กเดี๋ยวพ่อมันก็
เออ
จักบาทอันนี้
อีนี่จ้ะ สวย แล้ว
ป้าคือแพงแท้
ก็จะลด